สวัสดีครับพบกับช่างอุดนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับว่า ฝาสูบแตกฝาสูบร้าวอยู่ข้างในนะครับ ดินยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับฝานี้ส่งซ่อม พอดีส่งซ่อมแล้วนะครับก็แก้ไขให้แล้วมันแตกเลยนะหนึ่ง สอง สามสี่สี่ดั้งสี่สูบนะครับ อาบน้ำเช็ครั่วแล้วสูบนี้ปรากฏว่า ผ่าลงไปนะครับก็เจอลึกอยู่ ส่วนสูบนี้ผมก็ว่าผมดูดีแล้วนะ ดูดีแล้วแต่ว่า ไม่รู้ไปอาบน้ำเช็ครั่วแล้วมันมาออกอยู่ข้างล่างนี่ครับ มันมาออกอยู่ตรงริมนี่นะครับ ทั้งที่ผม นะพูดง่ายๆว่าเปิดแผลกันไว้แล้วล่ะ พอเรา ปะหน้าด้านบน ออกข้างล่างเฉยเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้างล่างนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างในเป็นโพรงเห็นไหมโพรงน้ำนะครับ ข้างในนี่โพรงน้ำโพรงน้ำมันจะวิ่ง ไอ้ที่เป็นโพรงข้างในเนี่ยคือน้ำวิ่งนะครับ น้ำมันจะวิ่งจากไหนนะครับน้ำมันก็จะวิ่งจากเนี่ย จากวิ่งข้ามตัวนี้ข้ามไปมาหากันได้ข้ามอ้อมบ่าวาล์วนะครับ ข้ามอ้อมเบ้าหัวฉีดนะครับข้างในก็คือโพรงน้ำด้านนี้ก็เป็นน้ำครับน้ำเข้านะครับน้ำเข้า น้ำเข้าวิ่งอันนี้ก็คือท่อน้ำตาน้ำมันมานะ ก็ บางครั้งการทำงานนะครับมันก็มีผิดพลาดนะครับ ก็ไม่ได้ว่าเก่งเสมอไปนะครับที่ว่า เอาส่งซ่อมครั้งเดียวแล้วผ่านนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีคำถามตามมาว่า นะครับ แล้วทีนี้ซ่อมทำครั้งแรกแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย เนี่ยเนี่ยแล้วเราก็มาซ้ำรอบสองเนี่ย พอรอบสองผ่านเนี่ย เอาไปใช้งานมันจะได้นานไหมนะ ก็ฝาซ่อมนะครับเคยตอบไปหลายคลิปแล้วว่าการใช้งานมันจะไม่เต็มร้อยเหมือนฝาใหม่นะครับที่เขาออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ฝานี้ก็ถ้าผ่านรอบนี้ก็คงจะให้การใช้งานได้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงร้อยนะครับเพราะว่าไงเพราะว่า ฝาตัวนี้เวลาเอามาซ่อมนี้ ต้องมีการปาดหน้าฝาออกไปนะครับสมมุติว่าหน้าฝาความหนามันอยู่ที่ อ่าสิบเซนนะครับสิบเซน ปาดออกไปก็เลยจะเก้าเซนเกือบสิบแต่ไม่ถึงสิบนะครับ ฝาก็จะบางลงนะครับ ถามว่าบางลงแล้วเราก็ไปเสริมประเก็นเสริมอะไรเราเอานะครับผม ก็ นี่แหละครับผม มันผมถึงตอบว่ามันไม่เต็มร้อยนะครับ ใครจะตอบว่าเต็มร้อยที่อื่นบอก เขาซ่อมเขารับประกันว่างานผมเนี่ยซ่อมออกมาเนี้ยบเต็มร้อยเต็มอะไรเขาก็ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่ผมตอบแบบไม่กักเลยนะครับ ซ่อมฝาสูบมาหลายสิบปี มันไม่มีหรอกครับฝาสูบ ซ่อมมือสองนะครับ มือสามมือสี่นี่จะไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนของใหม่นะครับ ผมเลยตอบว่ามันได้อยู่เจ็ดสิบถึงแปดถึงร้อยนะครับ บางฝาอาจจะได้เก้าสิบบางฝาอาจจะได้ ร้อยเลยนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ฝาที่ร้อยเลยมันก็มันฝาที่แตกนิดๆนะครับ ฝาที่ไม่มีผลไม่ได้ปาดหน้าเลยนะครับ บางฝาเนี่ยนะครับเขาก็ให้นะผมเลยตอบแบบรวมๆว่ามันขึ้นอยู่กับลักษณะฝาสูบที่แตกด้วย แล้วก็ การปาดฝาออกเยอะไหมด้วย ฝาสูบยาวก็มีผลนะ สี่สูบหกสูบมีผลต่อการปาดหน้าเหมือนกัน หกสูบการปาดหน้าหัวท้ายก็จะออกเยอะกว่าสี่สูบหน่อยหนึ่งนะครับ ตอบได้เลยว่าฝาสูบเนี่ย หน้าฝามันตรงดีนะครับ ฝาอาจจะมีซุดบ้างรอยกดประเก็นบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ใครที่รับได้ก็ซ่อมครับ ส่วนใครที่รับไม่ได้เขาก็ซื้อใหม่นะครับ ส่วนฝาที่หายากๆนะครับ ฝาไม่ค่อยมีขายเขาก็ซ่อมเอานะครับ หรือเขามีเงินเขาก็เปลี่ยนคันใหม่นะครับ มันก็ ประมาณนั้น เอามาให้ดูเฉยๆครับ คลิปนี้ฝาสูบมันมีโพรงน้ำเด้อ น้ำมันวิ่งข้างใน แต่ถ้าเกิดการแตกการร้าวการรั่วเมื่อไหร่นะครับ น้ำก็จะเข้าเบ้าหัวฉีดนะครับ เข้าเบ้าหัวฉีดออกมาหน้าฝาสูบ เข้าลูกสูบนะครับ ประมาณนั้น มันถึงเป็นที่มาของ เราจะต้องทำไงไงให้ได้ให้ ตัวนี้น้ำไม่ออก นะครับ น้ำไม่ออกน้ำไม่รั่วนะครับ มันถึง มีวิธีการนะครับ เขาถึงเรียกว่าการซ่อมฝาสูบ โอเคนะครับ คิดว่าคงเข้าใจมันดูแลน้ำในหม้อน้ำให้ดีนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำลาหล่อเย็นตามเวลาอันสมควร นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ